LannaAPIN Channel สวัสดีค่ะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปนะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาเดินวังหลังนะนี่แล้วก็ซื้อเป็น เล็บนะคะทุกคนเป็น ติดได้ถอดได้นะแล้วก็ซื้อมา เดี๋ยวเราจะไปติดที่บ้านนะคะทุกคนงั้นเดี๋ยวเราขอเดินซื้อของสักแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวเรากลับแล้วค่ะ เดิน เดี๋ยวไปแกะที่บ้านค่ะ
Looking at my drip, looking at your drip. Mommy, look at me, I'm killing it.
โอเคอันนี้ไม่ใช่ ทุกคนตอนนี้เราก็ไปซื้อเล็บมานะ ก็จะมีประมาณนี้เลยแล้วก็มีที่ติดให้ด้วยนะทุกคน นี่ งั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำกันนะทุกคน เราขอทำน้องคนนี้ก่อนนะอันนี้เก็บไว้ก่อนเนาะ ก็ได้ช่วยเก็บ หนูไม่ออกทุกคน หนูเปิดยังไง หนูเปิดไม่เป็น แม่มาช่วยหนูเปิดหน่อย นี่แกะได้แล้ว แม่ช่วยแกะเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนโอ้หน้าตาน้องจริงๆแล้วน่ารักมากเลยอะ รักสุดๆนะติดกัน มาไว้ก่อนแล้วก็ นี่นะทุกคนเขาก็จะมีโอ้โห เยอะขนาดนี้ก็จะมีให้แบบนี้เลย นี่นะอ่ะมันน้องจะเป็นใสๆเนาะ ก็เดี๋ยวเราจะมาแกะอันนี้ อ่ะได้ละ นี่นะ เล็บเราเหมาะกับประมาณนี้ ตอนนี้เนาะเราก็มาเทียบเอาว่า เล็บเราเหมาะกับแบบไหน นี่นะทุกคนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกก็ เหมาะกับอันนี้เนาะเดี๋ยวเราจะแกะอันนี้แล้วก็มาแปะกันค่ะทุกคน ผิด เราแกะผิดด้าน ขออนุญาตไปแปะแป๊บนึงนะทุกคนสักครู่แล้วเดี๋ยวให้ดูกันใหม่เนาะ แกะใหม่ ตอนนี้ทำก็คือแกะง่ายมากแต่ตอนนี้คือแกะยากสุดๆ ใครรู้วิธีแกะบอกหน่อยพิมพ์คอมเมนต์มาบอกด้วยนะ แกะยาก ก็จะแปะไปอย่างนี้นะทุกคนแล้วก็ลอกให้ตรงพลาสติกแผ่นบนออกก็จะได้ประมาณนี้ รูปร่างหน้าตาน้องก็จะมีกาวอยู่ข้างในอีกทีนึง โอ้น้องเหนียวอ่ะ ก็จะได้รูปร่างนะโอ้ยติดทนติดนานติดยาวนะนี่ได้หน้าตาวันนี้ แล้วก็มาแปะกันได้เลยขอลองแปะนิดนึง แกะยากนะทุกคนแกะยากอยู่นี่ก็แปะกับเล็บไปเลย ติดแค่นั้นเลยนะทุกคนก็จะได้นี้ น่ารักสุดๆเลย อันนี้ ทุกคนตอนนี้เราก็แปะสกอตเทปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะหน้าตาก็จะประมาณนี้ อ่ะงั้นเดี๋ยวเรามาแปะเล็บกันเลย อันแรก ทุกคน แปะให้แน่นเลย ชิ้นที่สอง มาคืออะไร หมีกับด้านเลยดู หมีกับด้าน หมีกับด้านด้วย ชิ้นที่สามนะคะทุกคนก็จะเป็นรูปโบแบบนี้ อ่ะฮะก็ไปแปะที่เล็บแล้วเจ็บอ่ะแปะแล้วเจ็บเนาะ เล็บชิ้นที่สี่ก็จะเป็นรูปหมีแบร์เนาะ ติดออกมาจะประมาณนี้ อันสุดท้ายไม่มีลวดลายนะคะทุกคนแปะไปก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ ได้แล้วทุกคนเล็บนึงน่ารักมากเดี๋ยวเราจะแปะอีกเล็บนึงนะคะทุกคนก็จะประมาณนี้เลย แปะกันเลย ขออนุญาตแปะ แปะยากเนาะ แปะยากมากทุกคน ที่สอง หมีกับด้านทุกอันเลยทุกคนหมีกับด้านอีกแล้วอันต่อไป อันต่อไป ได้สารพัดคนอีกเล็บเดียวเท่านั้น จะไม่ติดนี่นะ เสร็จแล้วทุกคนก็จะได้อะไรแบบนี้เลยสวยๆทุกคนเราจะมาบอกกันนะว่าแต่ละเล็บอะมันเป็นรูปอะไรกันบ้างนิ้วโป้งก็จะเป็นรูปโปจังโกะนะคะเป็นตัวละครในซาริโอ นิ้วที่สองก็จะเป็นรูปหมีลอสโซ่นะน้องอาจจะกลับหลังนิดนึงก็ต้องทำอย่างนี้ เห็นชัด เล็บที่สี่นะทุกคนก็จะเป็นรูปโบ นี่โบสีเงินมีกาบเพชรเล็บที่ เมื่อกี้เล็บที่สามไม่ใช่เหรอทุกคน อ่ะเล็บที่สี่ของตัวละเป็นหมี รูปหมีนะทุกคน เล็บที่ห้า ไม่มีลวดลาย <laughs> เส้นตรงมาเลย อ่ะมาต่อเล็บนึงก็ลายเหมือนกันเลย มีลายเหมือนกันนะ ก็ประมาณเท่านี้เนาะใครชอบเล็บก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะ บ๊ายบาย